ละครก็กำลังกำลังจะกำลังจะเออก็มีคุยคุยอยู่ แล้วก็ตอนนี้มีอ่านบทอยู่สองเรื่องค่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงถ้าบอกวันนี้มันก็จะไม่รับไหม แล้วก็มันก็เหมือนเป็นแบบโลกทั้งสองใบที่เราชอบอะมีโลกสองใบ <laughs> อ่ากระแสดิวรี่ใช่ค่ะ เอ่อเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมค่ะ เพราะว่าเอ่อวันนี้ต้องบอกว่าเอ่อเชอรี่ได้รับเกียรติจาก Mastercard อะค่ะให้เอ่อเขาทำ Masterpiece ที่เป็นเอ่อ Art Installation นะคะโดยใช้ข้าวจากสิริไทย ซึ่งเอ่อเหมือนเขาเลือกเราเพราะเขาบอกว่าเรามีเหมือนแบบ value ที่ที่ใกล้เคียงกันในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นเรื่องของเอ่อความไว้วางใจของของคนนะคะแล้วก็เรื่องของการที่ เอ่อเป็นการกระจายที่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โฮดีใจมากไม่ค่ะเป็นเหมือน art ถ้าเกิดว่าเดินเข้างานมาเมื่อสักครู่อะค่ะจะสังเกตเห็นแบบโลโก้ของ Master เอ่อ Mastercard อะค่ะที่เป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองอะถ้ามองไปใกล้ๆจะใช้เป็นข้าวเปลือกทำค่ะซึ่งนั่นคือข้าวของสิริไทยใช่ เราทำธุรกิจอันนี้มา สี่ ปีค่ะ แล้วก็ดีใจในทุกๆ ปีที่เวลาที่มีแบรนด์แบบระดับ global ที่แบบว่าอยากจะเหมือน collaborate กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจมากเพราะว่าแขกที่มางานวันนี้ก็คือมาจากไม่ใช่เฉพาะแค่ประเทศไทยอย่างเดียว ซึ่งงานนี้ก็คือ Best of Asia ใช่ไหมคะ เมื่อวานก็มีการแบบแจกรางวัลไปอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนตัวเชอรี่เองก็ได้รับเลือกให้เป็นแบบ most influ เอ่อ Asia most influential เอ่อทางด้าน social impact จาก Tatler ด้วยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจถือว่ามันเป็นการให้กำลังใจในการที่เราทำงานแล้วก็แบบมีคนมองเห็นอะไรเงี้ยค่ะก็เราทำเอ่อสนับสนุนชาวนาที่ทำเกษตรแบบฟื้นฟูผืนป่านะคะแล้วก็เหมือนทำมาสี่ปีแล้วก็เอ่อดูไม่ใช่เฉพาะแค่ว่าเขาไม่ใช้สารเคมีอะแต่เขาดูแลผืนป่าแล้วก็เรื่องความหลากหลายชีวภาพระบบนิเวศอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยอะค่ะก็ดีใจที่เหมือนได้แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ได้ช่วยชุมชนไปด้วยในตัวดีใจมากเลยค่ะที่ตอนนี้ก็มีหลายร้านอาหารที่แบบเอ่อบางร้านก็เป็นมิชลินที่ได้รับเอ่อแนะการแนะนำจากมิชลินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เหมือนใช้ข้าวของเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็พอเราแปรรูปค่ะเป็นแบบเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ข้าวอย่างเงี้ยค่ะก็ทำเป็นไอศกรีมก็มีโรงแรมไม่ว่าจะเป็น Renaissance หรือว่า Shangri-La ที่แบบใช้ไอศกรีมเราที่อยู่ในแบบเอ่อร้านอาหารจีนกับอิตาเลียนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมไปถึงการใช้อยู่ในเซต afternoon tea อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ มันมันดีใจแล้วมันก็ภูมิใจมากๆ มันก็คือเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่กว้างมากขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะตอนช่วงแรกอะก็คนก็อาจจะยังสงสัยว่าเชอรี่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยด้านแบบสิ่งแวดล้อม แล้วพอมาทำธุรกิจเพื่อสังคมมันเป็นแบบไหน แต่พอคนเริ่มที่จะเข้าใจเริ่มจะรู้จักว่าเราทำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รับการสนับสนุนเราก็แบบรู้สึกดีใจอะค่ะนะคะว่ามันมีสิ่งให้เราได้เรียนรู้ตลอดเวลาเลย คือมันจะมีแบบสิ่งใหม่มีปัญหามีอะไรเข้ามาตลอดแต่เชอรี่อะรู้สึกไม่ได้มองว่ามันเป็นแบบความเหนื่อยยากหรืออะไรเลย แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ทุกๆ ครั้งเลยที่เราได้ต้องแก้ปัญหาแล้วก็ได้ก้าวข้ามปัญหา แล้วก็รู้สึกว่าเราแบบแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งค่ะ
ทุกวันนี้ไปเป็นแบบวิทยากรเยอะ
ใช่ใช่ค่ะเมื่อเช้าก็เพิ่งไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มา
เยอะแค่ไหน
ก็เป็นแบบเหมือนไปถึงเขาก็เรียกอาจารย์อาจารย์เลยนะ <laughs> ก็ก็จะเขินๆนิดนึงแต่ว่าก็รู้สึกดีใจที่เราได้แชร์ประสบการณ์ แล้วก็มันเหมือนเชอรี่พยายามบอกน้องๆเลยนะว่าเอ่ออะไรก็ตามที่เราแบบสนใจอ่ะให้สังเกตรายละเอียดให้มาก แล้วก็ลองลงมือทำเลย เพราะเราจะไม่มีทางรู้จนกว่า เราจะลงมือทำแล้วก็เรียนรู้จากการที่เราลงมือแล้วมันจะเป็นบทเรียนและรายละเอียดที่เราไม่สามารถหาได้จากการเรียนที่ไหนเลยจริงๆนะคะประสบการณ์ตรงเลยล้วนแบบ เก้า ปีที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อม สี่ ปีที่ทำงานด้านแบบธุรกิจเพื่อสังคม และการ build แบรนด์ในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราต้องบอกว่าเราอ่ะเป็นแบรนด์ที่ไม่เคยมี สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบ สิบ หรืออะไรเลยอะนึกออกไหมเราไม่เคยทำโปรโมชั่นไม่มีจัดโปรเลย
ไม่ได้จัดโปรอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ซึ่งอะไรที่ทำให้เราแบบเหมือนเอ่อมีความแข็งแกร่งในแง่ของแบรนด์ที่คนคนก็ยังสนับสนุนเราทั้งๆที่เราแบบไม่เคยไม่เคยตั้งราคาเพื่อที่จะลดราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อตอนนี้เหมือนเอ่อสิ่งที่เราโฟกัสก็คือการแปรรูปค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าการเพิ่มมูลค่าให้กับเอ่อพวกผลิตผลทางการเกษตรของไทยที่ดีมากๆที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการแปรรูป แต่แปรรูปยังไงให้มันมูลค่ามันก้าวกระโดดจากการแค่แบบเป็นข้าวแล้วไปเป็นไอศครีม เราก็มองหาแบบพวกนวัตกรรมอะไรต่างๆ ที่จะเข้ามาเสริมแบบการเพิ่มมูลค่าตรงนี้ค่ะ ซึ่งเราก็มองว่าถ้าเอ่อมันสามารถทำได้ แล้วก็สามารถผลิตในแบบ volume ที่มากได้เนี่ย การที่จะไประดับแบบเอเชียหรือ global ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากจนเกินไป งานละครก็กำลังกำลังจะกำลังจะเอ่อก็มีคุยคุยอยู่ แล้วก็ตอนนี้มีอ่านบทอยู่สองเรื่องค่ะ เป็นซีรีส์พลิกไหมนะ เออยังไม่ได้อ่านบท <laughs> ใช่ใช่อ่านแบบเหมือนฟังเรื่องย่อมาคร่าวๆ อาจจะพลิกนิดหน่อยมั้ง
พอได้ฟังแล้วชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นอีกบทบาทหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็น่าสนใจก็น่าสนใจเออซีรีส์ก็จะเร็วกว่านะคะ แบบด้วยความที่มีแบบแปดตอนสิบตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเราก็รับเชิญอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความ เร็วขึ้นทำงานเร็วขึ้นค่ะใช่เราจะไม่ทิ้งไปไหนแล้ว เพราะเรารู้สึกว่าการที่อยู่ในวงการบันเทิงก็ก็มีแบบส่วนสำคัญมากในการที่เราได้ทำงานสิ่งแวดล้อมที่เราสนใจอ่ะนึกออกไหมมันก็แบบช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่แบบเหมือนสนับสนุนงานทางวงการบันเทิงเราก็สนับสนุนงานด้านสิ่งแวดล้อมที่เราสนใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เหมือนเป็นแบบโลกทั้งสองใบที่เราชอบอ่ะมีโลกสองใบ <laughs> นี่ไงนี่ไง
นี
นี่ไง
่
ถ้าบอกวันนี้มันก็จะไม่รับไหมเอ
เออ
อ
แต่หลายคนก็คือคาดหวังอะนะพี่
พี่จะเป็นตัว secret หรือเปล่า
อ่า
ต้องรอเปิดกล่องจุ่มเนาะ <laughs> ค่ะตามก็คือจริงๆแล้วก็คืออยู่ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่เขาเตรียมโปรเจกต์นี้ตั้งแต่ก่อนถ่ายเลยเชอรี่เป็นแทบจะเป็นหนึ่งในทีมงานอ่ะเพราะว่าช่วยหา location ด้วย
อ๋อ
ช่วยทำหลายอย่างมากเออแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออดีใจที่ได้สนับสนุนดิวอะค่ะดิวเขาก็แบบตั้งใจทำโปรเจกต์นี้มากแล้วมีอะไรที่เรา support ได้ช่วยได้เราก็อยากทำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอเหมือนมัน success แบบ success แบบที่ไม่มีใครแบบคิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบภูมิใจในตัวเขามากแล้วก็รู้สึกว่าอะไรที่เราแบบช่วยได้สนับสนุนได้ก็อยากทำอ่ากระแสดิวรี่ใช่ค่ะละครชอบค่ะกระแสดิวรี่ก็รู้สึกแปลกดีว่าแบบเออไม่คิดว่าว่าจะมีคนจิ้นเราอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเชอรี่กับดิวสนิทกันมาเป็นสิบกว่าปีแล้วแล้วเราก็เป็นอย่างเงี้ยกันมาค่ะแต่ว่าไม่เคยมีใครเอาคลิปของเรามาทำ slow เข้าใจป่ะ
อ๋อ
มันก็จะมีความมุ้งมิ้งสวีท
เพราะ ไม่จะบอกว่าจริงๆบางทีทะเลาะกันอยู่ตีกันอยู่แต่ว่าทุกอย่างที่เป็น slow ก็คือจะ
ดู soft
ดูซอฟต์ลงดูซอฟต์ลง
มันจะอย่างนั้นมันจะอย่างนั้น <laughs> มันจะได้หมดไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็เลยเออสนุกแล้วก็ตลกดีแต่ว่าอย่าให้มันถึงขั้นเป็นแบบกระแสที่มันกลายเป็นดราม่าหรืออะไรนะเพราะว่าจริงๆดิวเขาก็แต่งงานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คือก็เอาแต่พอสมน้ำสมเนื้ออะไรเงี้ยให้ให้สนุกสนุกแล้วแต่แฟนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าอย่าอย่าอย่าดราม่าก็แล้วกัน